มองตรงลูก
ครับ
เข้างานวันนี้
อ๋อดีมากๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่างาน L'Oreal คือยิ่งใหญ่ตลอดเวลาแล้วก็แบบจัดได้ดีสุดๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวลิปของ Laque Resistance ค่ะ ก็เป็นลิปที่เบคชอบมาก เพราะว่าสวยแล้วก็ติดทนแบบมากๆ คือแม้ว่าจะวันนี้สัมภาษณ์แค่ไหนนะคะ ก็ยังคงติดทนแล้วก็ฉ่ำวาวตลอดเลยค่ะ
นี่เราลอง
อะไรนะคะ
ที่เราทาสี
วันนี้เป็น 225 ค่ะ จะเป็นออกแบบส้มๆ ombre เพราะว่าเบครู้สึกว่าตอนนี้เราผมแบบสีดำใช่ไหมคะก็รู้สึกว่ามันจะทำให้มัน bright ขึ้น
ที่มาสีนี้สีเดียวไหมคะหรือว่าสีสี
วันนี้มีแค่ 225 ค่ะ แต่ว่าปกติก็จะชอบ 601 เหมือนกัน แล้วก็บางทีก็ 614 ก็ชอบค่ะ แบบว่าแล้วแต่วันนั้นเราแต่งแบบไหนด้วยลุคเป็นแบบไหน โทนเสื้อผ้าที่เราใส่ color ของเราวันนั้นน่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มัน shine ออกมาเป็นแบบนั้น
ลิปมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ลิปมีความสำคัญกับเรายังไง
เยอะมากค่ะ มันเป็นแบบ อุ๊ยขอโทษครับ <chuckles> แต่ว่าเป็นความมั่นใจแบบอย่างหนึ่งเลยแหละ แบบ เราโอเคมากๆนะที่จะออกจากบ้านแบบ ไม่มีเมคอัพเลยค่ะ แต่ลิปเป็นสิ่งที่ต้องพกตัวตลอดอะเรารู้สึกว่ามันทำให้มัน shine จริงๆค่ะ แค่แบบทาลิปเสร็จแล้วแบบเอ้ยพร้อมออกจากบ้านค่ะ
แต่ละวันนี้เราเติมกี่ครั้งคะ แต่ละวันเราเติมลิปกี่ครั้ง
โอ้ ถ้าของ L'Oreal ก็ 3-4 ครั้งมั้งคะ น้อยอยู่นะในแบบใน1วันน่ะที่เราแบบโอเค เราทำงานเรากินข้าวเราพูดคุยกับคนเราว่ามันก็ กำลังดีอะค่ะ
อยากแนะนำให้ค่ะที่เป็น
อ๋อแฟนคลับน่ารักมากน่ารักตลอดเลยค่ะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแบบใกล้ชิดกันหรือแบบได้คุยกันรวมพลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเบคทำงานทุกวันเลยค่ะตอนนี้คือ เบคตื่นแบบตี 4ตี 5ทุกวันจนทำงานแบบ4ทุ่ม5ทุ่มทุกวันเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้กำลังโฟกัสกับอะไรอย่างอื่นอยู่แต่ว่าเวลาที่ว่างๆก็ดีใจนะคะที่ได้แบบมาเติมกันและกันมาเติม Angels กันค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะต้องมีโปรเจกต์อะไรร่วมกับ L'Oreal อีกบ้าง
อ๋อมีอีกเยอะเลยค่ะ มีอีกหลายๆอย่างที่คุยไว้กัน แล้วก็ ยังพูดไม่ได้ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
แล้วงานของเราล่ะ
อะไรนะ
งานส่วนตัวค่ะ
งานส่วนตัวเหรอคะ เยอะมากค่ะช่วงนี้เหมือนที่พูดเมื่อกี้ว่าแบบโอเคเราทำงานตั้งแต่ตี 4ตี 5ยัน4ทุ่มทุกวันเลยค่ะ แล้วกลับบ้านก็ repeat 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 อย่างเงี้ยก็ทำงาน everyday แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ออกมาเจอแฟนๆบ้างเพราะคิดถึงคิดถึงมากๆ
พูดอะไรให้กำลังใจตัวเอง
เราจะพูดกับตัวเองว่าเก่งมากๆแล้วนะบางวันเรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีหรือว่ายังไม่ได้ดีขนาดเราเราแค่เราจะกอดตัวเองอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเก่งมากๆแล้วนะอย่างเงี้ยอืม <chuckles> ใช่ค่ะ
เวลาพักผ่อนมีมากไม่ค่อยมีแล้วเราดูแลตัวเองยังไง
โอ้เวลาพักผ่อน <chuckles> ไม่ค่อยมีค่ะ <chuckles> แต่ว่าก็จะพยายามที่จะ นอนให้พอเท่าที่นอนได้แล้วก็ พยายามกินของที่โอเคดีต่อสุขภาพแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายามไปออกกำลังกายค่ะ พยายามค่ะแต่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ <chuckles>
การกินด้วย
อะไรนะคะ
การกินนะคะเลือกของยังไงบ้าง
อ๋อก็จะเน้นไม่กินพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าอะไร fried หรือ oily ก็จะพยายามงดกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินอาหารพวกแบบว่า ข้าวนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีแบบพวกกับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาจะมีที่กองน่ะก็จะกินประมาณนั้นค่ะ
ทิ้งท้ายเลยค่ะ
ฝากก็ฝากงานนี้เลยนะคะ <laughs> ฝาก L'Oreal ด้วยนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ต้องมีแล้วนะคะ เหมือนที่แม่ชมบอกเลยว่าต้องอัปเดตกระเป๋ากันแล้ว ต้องมีลิป Laque Resistance ข้างในแล้วนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆผลงานเลยนะคะ ฝากของ ทุกๆผลงานของเบคกี้เลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ มีเยอะมากก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตอีกไหม
ได้เลย